การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเข้มแข็ง มีอาชีพมีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดีมีระเบียบวินัย
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ขอนำเสนอข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ผู้ขอเข้ารับการประเมิน นางสาวศศิธร จันทรสุข ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปราจีนบุรี
ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ลักษณะงานที่เสนอ ให้ครอบคลุมถึงการวางแผน พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอน การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ การนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา การศึกษาวิเคราะห์ หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา
ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 1. การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารทั่วไป ด้านงบประมาณ และด้านบริหารงานบุคคลที่เป็นรูปธรรม 2. การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีรูปแบบหรือสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการเพื่อผู้เรียน ได้แก่ โครงการค่ายคุณธรรมนำทางสู่ความสุข กิจกรรม ไว้โซนสถานศึกษาปลอดสารเสพติด และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 3. การจัดระบบดูแลผู้เรียน สถานศึกษามีรูปแบบระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และนำรูปแบบนั้นไปใช้กับผู้เรียน มีการคัดกรองโดยการเยี่ยมบ้านเพื่อรู้จักผู้เรียนรายบุคคล และงานปัจฉิมนิเทศ
ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร สถานศึกษามีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ มีการจัดทำแผนประจำปี สถานศึกษามีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสถานศึกษา 2. การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา นวัตกรรมที่สถานศึกษาพัฒนาขึ้น สามารถใช้หรือตอบสนองการจัดการเรียนรู้โดยครูผู้สอน สามารถนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา
ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 1. การสร้างและพัฒนาเครือข่ายพัฒนาการเรียนรู้ มีความเข้มแข็ง มีการริเริ่มพัฒนา สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประสานความร่วมมือภาคีเครือข่ายในระดับอำเภอ ตำบล ทำบันทึกข้อตกลง MOU กับเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน 2. การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา สถานศึกษามีศูนย์แนะแนว มีทำเนียบภูมิปัญญา สถานศึกษาจัดให้มีแหล่งเรียนรู้ เช่น ห้องสมุดประชาชน บ้านหนังสือชุมชน ด้านที่ 5 การพัฒนาของตนเองและวิชาชีพ 1. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษา ตนเองและวิชาชีพ 2. การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรมของสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา ครู ผู้เรียน และผู้รับบริการ
ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนาที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จากประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาระบบการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปราจีนบุรี มีความต้องการในการขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ให้ประสบผลสำเร็จจึงมีความสนใจที่จะสร้างรูปแบบการบริหาร เรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพื่อเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู ให้มีคุณภาพและได้มาตรฐาน มีผู้เข้าสอบหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เป็นจำนวนร้อยละ 80 สถานศึกษาบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อเพิ่มจำนวนผู้เข้าสอบหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์
องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานรางวัลของสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอศรีมหาโพธิ์ได้รับคะแนนเฉลี่ยรวมสูงสุดทั้ง 3 ระดับการศึกษา ลำดับที่ 2 การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NNET ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ได้คะแนนเฉลี่ยรวมผู้เข้าสอบทั้ง 3 ระดับการศึกษา ลำดับที่ 3 การสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษาสกร ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม ด้านผู้เรียน ให้การส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาเข้าร่วมการประกวด โครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมขยะ และนวัตกรรมการกำจัดขยะ ด้านผู้บริหารได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ดีเด่น ของสมาคมครู และบุคลากรทางการศึกษาอำเภอศรีมหาโพธิ์ ได้รับเชิดชูเกียรติยกย่อง เป็นครูดีศรีภาคตะวันออก ประจำปีการศึกษา 2568 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา
องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา
3. มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม 4. มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวมโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ
6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล
9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ
10. มีวินัยและการรักษาวินัย